สวัสดีค่ะอีหลามาหอดแล้วค่ะ ไปอาบน้ำอาบท่ากลับมาแล้ว บรรยากาศอีหลามาหอดพี่ละ กลับไปพักผ่อนกลับมาใหม่แล้วค่ะ แม่แม่เพิ่นมาหอด แม่แม่เพิ่นมาแล้ว มาหอดแหละ มาหอดกับหมานโหลดเนาะพี่ มาหอดกับหมานโหลด มาถึงก็หมานเลย นะคะ สู้คักพี่น้อง ลูกสาวสู้คัก ทั้งวันเลย พ่อพ่อแม่แม่ มารอเนาะลูก มารอลูกสาว ทางโน้นเลยคุณยายค่ะ
ทางไหนคะ
เสื้อขาว คิวอยู่ทางพี่ค่ะ
หนู ถ่ายไหม
ค่ะคิวทางโน้นค่ะ คิวอยู่ทางโน้น นี่ต่อคิว
เอายายใส่เย็นเยอะยายทำงาน ได้ไหม
พี่หมอนอิง
แถวเด้อเข้าแถวเด้อ
เข้าแถวครับเข้าแถวเด้อ
จัดระเบียบครับ
เนาะ
บ่ได้แตกแถวก็ให้ ทายเด้อ
คุณลินลือบอกจากเวียงจันทร์โอ้นี่ คุณลินเวียงจันทร์นะครับติดตาม รอดูติดตามเลยครับคุณลินครับ เด็กเป็นบ้านเรานะครับพี่น้อง สปปลาว
มาครับเข้าแถวนะครับ
บรรยาก
เข้าแถวเป็นระเบียบ
ตามตลอด
เป็นยังสี่ทุกมื้อเนาะค่ะบรรยากาศอย่างนี้ทุกวันแต่ก็เจอทุกวัน
นะครับ จะถ่ายรูป เข้าแถวนะครับ
เจอทุกวัน
มีช่อง YouTube ช่อง
อีลากะ
นะครับ
เข้าแถวเลยครับเข้าแถว
สาวลาว
อีลา
เลยแม่ เข้าแถวเลย
ประเทศลาว
เข้าแถวเลยเด้อ
ครับ
เข้าแถวเข้าแถวเด้อเข้าแถวเด้อ
อ่า
พัฒนา
พี่หมอนดิงจัดแจงน่ารักมากเลยค่ะ
เข้าแถวเด้อครับเพิ่นสิถ่ายรูปเข้าแถวเด้อครับ เข้าแถวปะเนี่ย
กาญครับจังหวัดลาวครับโอเคครับชัดเจนเนาะจังหวัดกาญ
บรรยากาศค่ะ บรรยากาศเนาะบรรยากาศ ถ่ายรูปก่อนถึง
บรรยากาศคนหลายครับลูกสาวมาฮอด
ลูกสาวก็ไม่ต้องไปไหนนะครับ FC มาขึ้นรถตู้
ที่ก็มาหา ของใครก็มา ของมาฝากลูกสาว
อืม
เข้าแถวถ่ายรูปนะครับใครจะถ่ายรูปเข้าแถวนะครับ
ครับ
<laughs>
ใครจะถ่ายรูปเข้าแถวแล้วนะครับเข้าแถวมานะ
ให้ลูกก็ลูกสาวต่อคิวไปต่อคิวนี่ต่อคิวเขา
ต่อคิวอยู่นี่เด้อครับแม่จะถ่ายรูปไหมเข้าแถวอยู่นี่ครับ
ใช่ต่อคิวด้วยผมเด้อ
แม่ ต่อแถวเข้าแถวเลยครับ
เอ้าสวัสดีครับ
เปิดกล้องรอเลยครับ
อ๋อเรียนสิ มาทักทายกันนะครับขอบคุณมากครับ
เข้าแถวเลยนะครับ
คุณสุมาลี แต่ไม่มีคนดูลูกอ๋อนะครับต้องดูลูกก่อนนะครับ โอเคอยู่บ้านมาดูไลฟ์สดก็ได้ครับ
ไปเข้าแถว
เพียงเดียว ให้พระ ถ่ายกล้องลง อีก อะไร เดี๋ยวอีกมือหนึ่งผมก็จับโทรศัพท์อีก ครับ คุณวิเชียรติดตามให้แล้วครับผม FC หล่านี้
แถวนะครับ
มีแต่ FC หล่านะครับน่ารัก นี่ช่องผมเติบโตมาได้ก็เพราะ FC กีฬานี่นะครับ FC น้องหญิงนี่นะครับ ที่ช่วยดันช่องมา
มาถึงก็ถ่ายรูปหน้างานนะคะพ่อแม่ก็มารอ
ถึงขนาดนี้ครับ ก็ขอขอบคุณ
ค่ะ
FC ทุกท่านนะครับ
เอ็ดกวางพอดีเอ็ดกวาง ร้อย